สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักสุผู้สุคน มื้อนี้รินรดา พาโชค รินรดาพารวย ได้มีแนวทางดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะคะเนาะ มื้อวานนี้รินรดา ไปส่งของเนาะพี่น้องก็เมื่อย ก็เลยจอดนอนในรถ หลับไปตอนใดก็บ่ฮู้ บ่ทันดึกเด้พี่น้อง แต่ว่ารินรดาก็ คลับคล้ายคลับคลามีเสียงมาบอก เป็นเสียงเป็นปู่ฤาษีเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นปู่ฤาษี เพิ่นเป็นปู่ฤาษีมาบอกรินรดา เพิ่นบอกว่า อยากได้เลข สิเอาให้ หันมาเบิ่งอันนี้ว่าซั่น รินรดาก็หันไปแม่พี่น้อง รินรดาก็ไปเห็นเลขอยู่แว่นแก้ว ปู่ฤาษีให้หันไปเบิ่ง นี่เลขอยู่นี่หันมาเบิ่ง รินรดาเห็นเลขอยู่แว่นแก้ว3ตัวตรงๆแม่พี่น้อง แว่นแก้วนี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ ที่พวก ฤาษีหรือว่าพวกองค์ต่างๆเพิ่นถือแม่พี่น้องแว่นแก้วที่เป็นงามแหม เพิ่นบอกว่านี่มาเหลียวเบิ่งเอาอยู่นี่ รินรดาก็เคยตั้งจิตอธิษฐานไว้ มาหลายมื้อแล้วล่ะพี่น้อง รินรดาเห็นพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ เพิ่นสิสร้างศาลา เพิ่นบ่ทันมีปัจจัยพี่น้องเอ้ยบ่ทันมีปัจจัยเลย ตั้งเสาไว้ซื่อๆสร้างก็บ่มีก็สิเฮ็ดเอาเอง อยู่วัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ รินรดาก็เลยคิดว่าโอ้ย รินรดามีโชคมีลาภรินรดาก็สิมาซอยพระอาจารย์เฮ็ด ศาลา หม้องพัก มามุงหลังคาก็ยังดีให้พระอาจารย์ได้อยู่ ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วเนาะเพิ่นก็อยู่เพิงน้อยๆกระต๊อบน้อยๆแม่พี่น้อง รินรดาก็ คิดไว้ในใจว่าโอ้ยอยากสร้างซอยเพิ่นเด้ พระอาจารย์เพิ่นบ่มีปัจจัยอยู่ดีๆรินรดาก็มาฝันนี่ล่ะพี่น้อง ฝันว่าปู่ฤาษีบอกให้เบิ่งอยู่ในแว่นแก้ว รินรดาก็ได้แล้วเลข อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย3ตัวมีหางเดียวเท่านั้นค่ะ 854 พี่น้อง จำได้ติดตา จำได้ขึ้นใจ ให้หางเดียวเท่านี้ ปู่เพิ่นบอกว่า ไปหาซื้อเอาเด้อ สิอยากเฮ็ดอยากสร้าง รินรดาเคยถืกรางวัลใหญ่เด้พี่น้อง เคยได้รางวัลที่ 4 สองใบ ปู่ก็มาบอกจั่งซี้ล่ะ ปู่ตอนนั้นปู่ก็มาบอกว่า ให้มึงหันมานี่ เลขอยู่นี่ รินรดาหันไป เห็นเลขอยู่หินลับมีด รินรดากำลังสิเอาหินมาลับมีดอยู่บ้าน เห็นโตเลขอยู่ในหินลับมีดไหมพี่น้อง รินรดาก็เคยถืกมาแล้วสองใบ รางวัลที่ 4 เที่ยวนี้ปู่บอกว่า หันมานี่ มาเบิ่งโตเลขอยู่นี่ แล้วเอาไปซื้อเด้อ รินรดาก็เลยอยากปันพี่ปันน้อง เพื่อพ่อแม่พี่น้องมาเห็นคลิปนี้ สิได้ไปหาจับลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ พอได้มีปัจจัยไปสร้างซอยพระอาจารย์ 100 200 ตามกำลังศรัทธา พระอาจารย์เพิ่นก็บ่มีปัจจัยพี่น้อง ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง พอได้เพิ่นได้อยู่ รินรดาตั้งใจไว้ว่าถ้ามีทรัพย์ รินรดาก็สิไปซอยพระอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ของรินรดาเนาะค่ะเนาะ รินรดาก็มาจุดเลขธูปอยู่บ้าน รินรดาก็ได้เลขธูป 590 รินรดาก็สิไปจับไว้ พ่อแม่พี่น้องมักก็ไปจับไว้เด้อค่ะเด้อ ไว้ถ้าซื้อวันที่ 1 มิถุนายน งวดหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ รินรดาฝันแบบนี้ คันฝันว่าปู่มาฮ้องบอกแบบนี้ แต่เก่าเคยได้แหมพี่น้อง เพิ่นมาฮ้องบอก เป็นปู่ฤาษี แต่ว่าเพิ่นมาฮ้องบอกว่า ให้เหลียวไปเบิ่งโตเลขอยู่หม่องหั้นน่ะ อยู่แว่นแก้วนั่น เห็นชัดชัดไหมพี่น้อง 854 อันนี้ก็เป็นเลขธูปที่จุดอยู่บ้าน 590 พี่น้องมักก็ไปจับไว้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ได้โชคได้ลาภ มีโชคมีลาภสุผู้สุคน อยากให้พี่น้องถูก อยากให้ FC ทุกคนถูก รวยๆ ได้รางวัลใหญ่ๆ จะได้ไปซอยเฮ็ดซอยสร้าง พระอาจารย์คนละไม้คนละมือเพิ่นบ่ได้สร้างใหญ่หรอกค่ะพี่น้อง เพิ่นสร้างชั้นเดียว เพิ่นสร้างตั้งเสาไว้แล้ว หั้นบ่ทันได้มีอิหยัง บ่ทันได้มีปัจจัยสิไปเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ รินรดาก็อยากซอยครูบาอาจารย์เพิ่นบ่มีปัจจัย ก็ได้โชคได้หมานตามที่ปู่ฤาษีมาตะโกนบอกพุ้น รินรดาก็สิได้ไปสร้างเนาะพี่น้อง ก็เลยอยากแบ่งปันแนวทางลอตเตอรี่ให้พี่น้องไปจับลอตเตอรี่ไว้แหน่เด้อ 854 บ่หลายโตดอกพี่น้อง เพิ่นฮ้องให้หางเดียวคักๆ นี่แหละค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นปู่ฤาษี เสียงเพิ่นน่ะ รินรดาถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นไผ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นปู่ฤาษี แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้เหลียวเบิ่งตัวเลขอยู่แว่นแก้ว รินรดาก็เลยมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนี่ล่ะค่ะ 854 งามอยู่เดะล่ะพี่น้อง รินรดาก็สิไปหาจับลอตเตอรี่ไว้ พอได้เฮ็ดพอได้สร้าง พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้รินรดา พาโชค รินรดาพารวยแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้รินรดาได้มีแนวทางดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีก รินรดาก็ถ้าฝันแบบนี้ก็มั่นใจอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเคยได้นำเพิ่น คันเพิ่นมาบอกแบบนี้ก็สิเคยได้แหมค่ะ เสียงก็สิรบกวนจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เสียงรถมอไซค์ดังแฮงคัก บ้านก็อยู่ติดถนนค่ะ ปู่ฤาษีเพิ่นก็มีมาในนิมิตน่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่เห็นโตเพิ่นดอกพี่น้อง ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นปู่ เพิ่นเป็นปู่ฤาษี แต่ว่าแว่นแก้วน่ะเห็น เห็นชัดๆเลยแว่นแก้วที่เป็นง่ามน่ะพี่น้อง เห็นเลขอยู่แว่นแก้ว จำติดตาเลย หางเดียว 854เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขนี่ก็คือตัวเลขนิมิตในความฝันปู่มาบอกเนาะพี่น้อง 854 แต่ว่าเลขข้างล่างนี่ก็คือ 590 นี่ก็คือเลขธูปที่จุดขอปู่คือกันเนาะพี่น้อง 854 หางเดียว เดี๋ยวเห็นชัด ชัดแจ๋วมากพี่น้องเอ้ย เรียงกันทั้งสามตัวเลย 854 เลขธูปก็ 590 พ่อแม่พี่น้องก็คันมักก็ไปหาหยิบหาจับไว้เนาะค่ะเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ รินรดาแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ